สวัสดีครับวันนี้น้องทุกท่านว่ากิน หมูกระทะนะครับ ผมมากินน้ำกันนะครับพี่น้องเด้อนี่ เด็กเตาที่พี่แท่มอยากกินแล้วนะครับ แต่อร่อยนะครับต้องรอให้มันร้อนๆนะครับ นี่ครับเมนู นี่สีมีประมาณนี้นะครับ มีหมู ตับแล้วก็มันนะครับแล้วก็ เอาเนื้อลูกชิ้นที่ผ้าแล้วนะครับ มันห่อนไปหน่อย แซ่บแซ่บครับ
เอาหน่อย
เอาน้อยหน่อย
เอาหน่อย
แล้วแล้ว น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับผม อันนี้ที่เด็ดครับ เอามันลงเลยก่อน มันลง
เอามันลงก่อน
อี
ตักน้ำใส่ก่อน
ก็ตักน้ำไปก่อนนะครับ
เอาหมูหมูตัวนั้นออกมา เอามัน เอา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 มันลงมาก่อน เอาน้ำใส่ก่อน
น้ำใส่นะครับ ตอนนี้ยากนะครับ ความชำนาญ เราเรียนตักไม่ค่อยเก่งนะครับ หมูกระทะนะครับน้องที่เต้นคิดอยากกับพี่แท่มนะครับ อยากกินแบบแบบนี้นะครับว่าอยากกินแบบไฟฟ้านะ
มันหอมทาน
มันหอมทานนะครับ
เขาเอามันให้บ่ล่ะ
เอา
เอามันติด มันติด
เอามันถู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 รอบมา
เป็นหยังคือบ่เอาตะเกียบซั่นหนิ มันคุ
เอาตะเกียบ
มาเป็นตอน
มันมาพอกันตอนกิน บอกเลย
เฮาสีมาพอกันตอนกินนะครับผม นี่นะครับก็ได้ที่แล้วนะครับเฮากับต้องมากินนะครับ
ยกถ้วยน้ำจิ้มก่อน ยกถ้วยน้ำจิ้ม
ของน้ำจิ้ม จ้ำเข้าไป
ขยับมาขยับมาไกลๆกล้อง เป็นไงครับ
อืม
อร่อย
แซ่บเลยครับ
ยำก่อนนะครับ
นี่น้องที่ขออนุญาตไปกินหมูกระทะก่อนนะครับผมกระบะก็แจ้งคนไรในทางของข้าง ยูทูบ น้องทิวเทน Channel นะครับฝาก เขาไปกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ขอลาไปกินหมูกระทะก่อนนะครับเดือนๆแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ